โอ้สำรวจดู กิ่ง ที่จะเป็นอันตราย มีไหมน้อนี่ ก่อนที่จะก่อให้เกิดปัญหา มีกิ่งนี้ ที่แห้งค้างอยู่บนนี้เดี๋ยวต้องชิงเอาลง เดี๋ยวหาไม้ซ่ามา สอยลงครับ จะเป็นอันตราย ต่อ กระจกรถนี่ แล้วก็กิ่งแห้งกิ่งนี้ด้วย กิ่งอื่นไม่เป็นปัญหาเพราะเป็นกิ่งดิบ เดี๋ยวจะเอาไม้มาสอยลงก่อนนะ ต้องเดินหน้ารถไปก่อน เนาะ บัดดี้เนาะ สอยไม้ลงก่อนนะลูกเนาะเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวข้าเอามาให้เนาะ ข้าไม่ได้เอาอาหารมา รอก่อนเนาะ รอก่อนนะลูกเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้อาหารมาเองต้องรอก่อนเมื่อวานนี้มาห้องหาก็ไม่เห็นไง นะ